นะโม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรเล่นอะไรอยู่เนี่ย เล่นอะไรครับ
They're all stuck in the chain.
Chain คือโซ่ Chain
What
โซ่
that?
วันนี้นะคะพานะโมมาเที่ยวเล่นที่ Hobble Down นะคะเป็น park children park เป็น park สำหรับเด็กแล้วก็เป็น animal farm ด้วยนะคะ คือเป็น park ให้เล่นแล้วก็มีสัตว์ให้ดูด้วย เดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรจะมาเล่นให้ดู แล้วก็จะมีสัตว์อะไรให้เห็นมั่งนะคะ ตามน้องนะโมมาเลยครับ นะโมบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูเงียบเหงาเหมือน Ghost Town เช่นนี้ วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลย เราซื้อตั๋วมาตั้งแต่เช้า all day ก็คือทั้งวัน แต่ว่าเพิ่งจะมาถึงตอนบ่าย 3เลย
I think we should
อันนี้เป็นการขุดเพชรนะโม นี่ครับ นี่คือเพชร เพชรก็คือ diamond
I think we should go.
ไม่สนใจ ไปทางนี้ไหม ไปทางนี้ก่อนลูก ไปดูทางนี้ก่อนนี่ ปีนขึ้นไปเห็นไหม A little bit of adventure ผจญภัยเล็กน้อย
Oh, what climb?
อย่าให้เปื้อนนะแม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานะ
The sand is supposed to be. Now through our secret tunnel.
นี่นะคะ บรรยากาศ Children Park ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบกลางแจ้ง แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเล่นหรือว่าสิ่งต่างๆให้เล่นเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมกลางแจ้งก็คือ outdoor activities นะคะ มีการผจญภัยปีนภูเขา ปีนหิน ปีนต้นไม้ ปีนอะไรต่ออะไรที่ปีนได้ มีทราย มีหินดินทราย เน้นสงสัยจะเน้นการเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเข้าไว้ <laughs> ไปเลยครับ ขึ้นมาเลยลูก
I'm just gonna
ขึ้นให้ได้นะอย่าล้มก้นจ้ำเบ้าเลยนะ
exit this page.
นี่ขึ้นทางนี้ไม่ดีกว่าเลยนี่ ตรงบันไดนี่
Is it okay? What?
ย่างเข้าหน้าหนาวนะคะ ใบไม้ก็จะ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง
Wait, I can you.
สีส้ม สีแดง สีน้ำตาล แล้วก็ร่วงหล่นลงไป ไปลูกไปตรงนู้นกันดีกว่า
I want to see another animal.
เดินไปเลย ลุยพาโชว์หน่อย อยากเล่นตรงไหน เดี๋ยวแม่ตามไป นู่นดูเขาไปปีนเป็นคล้ายๆกับปราสาทไม้อะไรตรงนู้นไหม
I want to see another animal.
หรือจะไปเก็บเห็ด
Remember, the both sides. I want to go back the other.
ไปทางไหนก่อน ไม่ไปดูทางนู้นก่อนเหรอ
Look. No.
อ่ะงั้นแม่จะตามไปอ่ะ เชิญ เลย
I want to see more animals.
ไปทางไหนคะ ไปเลย
Look, there's a real diamond up there. No, don't get that.
นะโมแม่ว่าทางนี้ดีกว่าป่ะนี่นะโมครับ แม่ว่าไปทางนี้ดีกว่านุ่นนุ่นมีบ้านนกอะไรเนี่ยเห็นป่ะอยากไปดูบ้านนกตรงนั้นหน่อยว่ามีนกอยู่ในนั้นป่ะเข้าไปสิเนี่ยในตะกร้าเดี๋ยวแม่แขวงให้
Smells something.
น่ะเข้าไปเลยลุยแม่ อยากเห็นบ้านนี่แม่อยากดูบ้านนกตรงนี้
Smells like poo. It's like horses.
นี่ถ้าเกิดเป็นตอนวันที่อากาศดีๆนะคะ ฝนฟ้าไม่มีแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ย คนคงจะเยอะมากแล้วคงจะเป็นอะไรที่มีบรรยากาศแห่งความสนุกสนานครึกครื้นมากเลยเนาะพอดีวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ เราขับรถมาที่นี่นะคะจากบ้าน1 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อมาเล่นที่นี่ <laughs> สักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนี่ย แล้วก็กลับบ้าน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามว่าวันนี้น้องนะโมจะพาเพลินอย่างไรบ้าง สวัสดีครับหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> เต็มใจมากขอสวยๆที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ